ถุงเท้าขาวขาว ซักถุงเท้ายังไง เก่งจริงๆคนเรา ซักถุงเท้าได้ขาวจริงๆเลย ชื่นชมตัวเองครับ เอ้าบางคนสงสัยว่า ทำไมต้องมาซักถุงเท้าเอง เมียทิ้งเหรอ เราอย่าไปพูดความจริง เอาแค่ว่า เมียไม่สบายก็พอ สวัสดีครับพบกันกับเช้าวันเสาร์นะครับที่3นะครับกับการฉีกขาให้ได้ภายใน7วันกันนะครับ ก็ เราก็มานะครับเหมือนทุกวันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ จากที่นอนเหมือนเดิมนะครับตื่นขึ้นมาครับต่างว่าตรงนี้เป็นที่นอนครับของผมนะครับ แล้วก็ขยับแขนขยับขานะครับขยับร่างกายนะครับขยับแขนขยับร่างกายให้มันมีกล้ามเนื้อกระตุ้นนะครับให้มี การ warm up ของร่างกายก่อนนะครับเสร็จแล้วแล้วก็นะครับเหมือนเดิมนะครับพับไปเลยนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม แล้วก็ยกขึ้นมาครับผม นะครับยกขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็นะครับเราก็ สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปมาได้เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไขว้ไปอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหปวดเมื่อยนี่หายดีเหลือเกินนะครับผม โอเคครับผมต่อไปเราก็มานั่งนะครับเมื่อเราอยู่ท่านี้ปุ๊บโอ้ข้ามไปไม่เป็นไรครับข้ามใหม่ได้ครับก็นั่งปล่อยลงไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับปล่อยไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตามด้วยนะครับยกเข้ามานะครับ ดึงเข้ามานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับยกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยืดออกไป ขาหลังยืดไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นอนคว่ำครับนอนคว่ำไปนะครับนอนคว่ำลงไปนะครับ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ นอนทำสบายๆครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วเราก็มาเตะข้างหน้ากันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยววันนี้ผมจะสลับความปวดเมื่อยนะครับด้วยการมายืดขาก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับกันนะครับ ดึงเข้ามาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็เอาทีละข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับทีนี้ผมก็ เตะใหม่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็นะครับเตะสลับกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้สึกตึงอีกแล้วครับงั้นเดี๋ยวผม เอายืดขามาสลับอีกครั้งหนึ่งครับโอเคนะครับเมื่อกี้ไปทีละข้างทีนี้ผมเอาสองข้างนะครับสองข้างเลย ดึงขึ้นครับ โอ้โห ที่สะบักหลังนะครับ เยี่ยมมากเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหดีมากครับอย่าลืมนะครับทำจบตรงนี้แล้วนะครับไปเริ่มนะครับทำใหม่นะครับทบทวนแต่อันแรกนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนนะครับอย่างต่ำนับ30นะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาเตะขาไขว้กันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จะสังเกตดูว่านะครับทุกครั้งผมนับแค่10นะครับวันนี้ผมนับ20เพราะอะไรเพราะว่า เราทำแล้วสลับกับการ ยืดขานะครับดึงขาค้างอย่างนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายไม่ตึงนะครับก็สามารถทำเพิ่มจำนวนได้โอเคครับเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาทำท่าต่อไปเลยนะครับยืดอีกครั้งหนึ่งครับแต่เป็นขาแยกนะครับผม ดึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ลุกขึ้นมานะครับ จากวันแรกที่ผมเคยพาทำนะครับ วันที่2ไม่ได้ทำนะครับมาทำวันที่3อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือท่านี้นะครับกดลงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ลองอย่างนี้ครับเราจะเอาศอกกดลงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเริ่มนะครับ ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ลองฝึกอย่างนี้ก่อนครับฝึกนะครับฝึกเห็นไหม ค่อยๆกด ช่วยตัวเองไปก่อนนะครับ ช่วยตัวเองไปก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็นับ10เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่อยลงไปอย่างนี้แล้วกด ลงดึงขึ้นกดลงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ท่าต่อไปก็คือการนั่งพับเพียบนะครับนั่งพับเพียบเห็นไหมครับ นั่งพับเพียบให้ตัวตรงนะครับบิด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 นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับทีนี้นะครับเราก็นั่ง พับเพียบเหมือนเดิมนะครับแต่นะครับ เหมือนวันแรกนะครับ เราก็หันนะครับแล้วก็หันตัวไปนะครับแล้วก็พลิกหมุนเข่าลงอย่างนี้นะครับ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ สลับข้างครับ เดิมนะครับหันไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนคว่ำเข่าลง ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับขึ้นมา ท่า side split แยกขาด้านข้าง นะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้วันนี้รู้สึกดีขึ้นครับ รู้สึกไม่ค่อยมีความปวดเมื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีความเจ็บเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็หันไปนะครับเอาเข่าตั้งพื้น หันหน้าไปนะครับ เข่าด้านหน้าตรงนะครับวางมือนะครับ กดเอ็นไปนะครับด้านหลังในการยกมือช่วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ วางเข่าหลังลงนะครับ เอาหน้าตึงวางมือ กดช่วยตัวเองด้วยน้ำหนักแขน1 2 3 4 5 6 7 8 9เสร็จแล้วนะครับ หน้า side split นะครับพับตัวนะครับ step แรกให้กว้างที่สุดแต่อย่าลืมนะครับอย่าให้ตัวเองเจ็บนะครับ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็แคบลงนะครับแคบลงนะครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ หรือเมื่อกี้ข้ามไปก็ไม่เป็นไรครับ ก็กลับมาทำใหม่ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะเห็นว่าด้านนี้ผมยังตึงนะครับยังตึงอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับผู้ชายนะครับจะแข็งมากนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าขาตรงนี้เวลาพับ นะครับ จะมีความตึงตัวและแข็งมากนะครับต้องมีการ ทำอย่างประจำสม่ำเสมอนะครับ จะแข็งแค่ไหนก็ทำได้ครับโอเคครับมา step ต่อไป นะครับ พับตัวขาชิด นะครับ กดลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับพอมาด้านหน้าปุ๊บ ท้องกับพุงนะครับจะช่วย ดันไว้ไม่ให้ลงนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้เช้านี้นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ หลังจากนี้นะทำใหม่อีกครั้งนะครับนับจำนวน30นะครับก็จะได้ไวขึ้นนะครับก็คลายปวดเมื่อยดีนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อก็จะคลายทั้งวันนะครับทำให้กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงสดชื่นในการทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆตลอดวันนะครับแล้วก็ได้ผลดีในการแยกขาครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับตอนเย็นนะครับสวัสดีครับ